โอ้ตัวบักใหญ่
โอ้พ่อปลาบืนนะครับมื้อนี้พ่อปลาบืนตัวบักใหญ่พุ่นน่ะมันปลาบืนหรือปลาเหียถงเขาบุญ
ปลาบืน
โอ้ตาเลื่อนจอดเก็บเอาย่างไว้ปะ เพื่อได้แนวกินเศร้าแล้วเพิ่นว่า มาปั่นจักรยานได้แนวกินพร้อมบ่ธรรมดาเด้นี่
หายาก
พุ่นน่ะ หายากครับ ได้แล้วหนึ่งตัวใส่ถุงโอ้ ประหยัดไปหนึ่งมื้อครับมื้อนี้
ละมันมาอ่อยมาอ่อย มาวันพอตั้งใจไม่ปากกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้า ให้เว่าพี่ว่าสนเงี้ยป่ามนตะวันแดงแดดจิบมันแห้งไอ้งอกคนหัวพี่เสียดบางทีละปวดเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึง น้อง โอ้ยอาจารย์วัด
มันดีใจมันได้ปลาบืนแต่แล้ว
สนุกสนานเด้ออาจารย์เด้อ
ใจล่ะปลาบืนเอาไปใส่ล่ะ โอ้มันเป็นห่วงคักเนาะ ว่าสิพาไปปล่อยมันว่าตายแล้วพะนะว่า
ตายแล้วบ่
สิไปต้มป่นพะนะโอ้ย ตาจันก็ได้ครับตาจันได้หยัง ไปตลาดมา ตลาดสิงโคก
หอมใช้ คนแบบเนี้ย
เต็มเลยครับรถซื้อแกงนะครับนี่รถไปตลาด มาตาตลาดสิงโคกครับ ทางไปหน้าสุมือนี่ ลาดยางคนเด้นี่มันบ่ธรรมดาเด้ อันนี้คือทางไปหน้านะครับสมัยนี้มันสะดวกสบายเด้ครับ บ่ได้ไป บูป่าบูดงคือสมัยตะกี้เด้ ลาดยางย่างดี มื้อนี้สิไปส้ม หน้าตาโองครับ ไปเล่นสวนตาโองจะเข้ากันไปเบิ่งไห้เมืองหน้าเขียวๆ เมืองสาน้ำ สีเขียวนี่มันทำให้จิตใจเราสดชื่นครับเห็นเขียวๆนี่สดชื่น โอ้ สาหน่อยสาใหญ่ เป็นหมู่บ้านนะครับ ตรงหน้าบ้านเฮาครับเกษตรวิสัยนะครับ พากันปั่นจักรยานมาชมวิว ตรงหน้างาม ฮอดแล้วครับทางลงครับ ทางลงไปหน้าตาโองนะครับเด้อ น้ำไหลตัวแล้วเนาะ ค่อยไปเด้อค่อยไปทั้งถือกล้องบัดเหนียว ตัวลงน้ำตาม <laughs> เป็นตะเมืองเลยเด้ เพิ่นตัด อ๋อน้ำไหลปีนี้ครับน้ำเขางามครับเขางาม เขางาม แต่ว่าตรงนี้ท่วม
โทรหาเพิ่นผมย่านว่าฮะ
ครับ ตรงนี้ท่วมนะครับเด้อ โอ้ก็มีท่วมมีแรงเป็นธรรมดาเนาะ มาฮอดแล้วครับ บ้านสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> บ้านสวนตาโองนะครับมาถึงแล้วครับ บรรยากาศดีดี ปุ่นผู้เพิ่นมาก่อนสวัสดีครับ ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นรีมา <laughs> มาเมืองพี่เฮามาเมืองพี่มาเมือง น้ำพี่ โอ้ยผมคือมักน้ำแต่เนาะ ครับมักสาครับมักสามักน้ำ ผมสิเฮ็ดอยู่เด้จังสิ นี่ครับสาน้ำแล้วก็มีบ้านสวนเนาะครับเนาะอยู่ข้างน้ำ แล้วก็เป็นบ่อปลา บ่อดินนะครับบ่ได้ปูพะยางเด้ บ่อดินธรรมชาติเฮานี่แหละ คันผมขุดนี่ผมสิขุดลงไปจนลึกประมาณ4 เมตรแล้วก็ให้มันออกฮอดตาน้ำคันผมเฮ็ดเด้ โอ้ทางนี้น้ำไหลครับตัวฮอดพุ่นเด้ สวยงามสวยงามครับ ชอบชอบ เดี๋ยวผมสิพายางเมืองรอบๆนะครับ เป็น หน้าบ้านสวนของ ตาองนะครับเด้อเป็นสมาชิกจักรยานเสือเมืองเกียรติของเฮานี่แหละ พาเมืองสาครับ มื้อนี้ก็ ตั้งใจมาเมืองสานะสาเพิ่นล่ะ ปีนี้ก็หัวตะเมิดฝนเนาะ น้ำก็ยังคงหลายอยู่ ครับสาเพิ่น สาน้ำครับสาน้ำ สาน้ำธรรมดานี่แหละครับ นี่มันเฮ็ดไว้เนาะ ต้นเผาต้นหยังกันก็ปลูกไว้ อันนี้สิเป็นของเฮียนเก่าเลยครับเพิ่นมาของเก่าเพิ่นซื้อมาเก็บไว้เพิ่นสิเฮ็ดต้องมีโครงการล่ะเพิ่นจังสิเอามาไว้จังซี่ นี่ครับสาน้ำครับโอ้ยผมก็มักแห้งแต่สาน้ำเนาะ ความกว้างก็สิประมาณอยู่เคิงไร่ใดเนาะสานี่เนาะ สาน้อยนี่ งามงามงาม นี่ครับบ้านสวนเพิ่นก็อยู่พูน อยู่ทางพุ่น ตอนนี้ก็ช่วงเช้าๆอยู่ครับประมาณ6 โมงเช้า ปลาบ่อนหลายครับพุ่น ปลาหลายเด้ครับนี่ปลาธรรมชาติ โอ้หนาอยู่ครับหนาอยู่บรรยากาศดีครับลมว่อยๆอากาศหนาวกำลังเข้ามาครับ อีกจักน้อยก็สินัดกันมากางเต็นท์แถวนี้ละมั้งนี่ผมว่า โอ้ บรรยากาศหลักล้านนะครับ ก็สิมีพื้นที่ที่มันท่วมแน่ครับ พื้นที่ฝั่งทางนี้ก็ บ่แม่นของเพิ่นนะครับหลังหัวไปนี่ก็สิเป็นของชาวบ้านท่านอื่นนะครับ โอ้ท่วมหลายอยู่ตัวนี้ อันนี้เป็นที่นาเด้ครับบ่แม่นสาน้ำเด้ เป็นที่นาที่ถูกน้ำท่วมนะครับโอ้ก็จะลิตนเขาเจ้าอยู่เนาะพุทธที่เพิ่นท่วมเนาะ ท่วมไปหมดเลยเด้ครับนี่ เขาก็ตายหมด ครับท่วมไปหลายไร่หลายร้อยไร่อยู่ครับ น้ำมาแต่แล้ว แต่ว่ากะ ท่วมนี่ดีก็แล้งนะครับผมว่า แล้งนี่บ่ค่อยมีแนวกินแต่ว่าท่วมอย่างหน่อยก็มีปลาครับมีปลาได้กินอยู่ แล้วก็ชุ่มชื่นบรรยากาศ หุ่นปลาบ่อน จ้ำแจมจ้ำแจมอยู่ ใส่เบ็ดก็ได้ตึกแหก็ได้ใส่ม่องก็ได้ แต่ว่าคันแล้งนี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิได้กิน กินแต่ไปคล้องแล้วก็ปลอมตอนแล้วนาแล้งนะ <laughs> อ้าวนี่ เข้ามาในพื้นที่ของเพิ่นก็สิเป็น สวน เพิ่นปลูกไว้หลายแนวครับ ปลูกแนวอยู่แนวกินเป็นเกษตรผสมผสานนี่ครับนี่ผักขา ก็มีบักม่วงก็มีบักพร้าวก็มี ก็ อันขมๆนี่ผักอิหยังจำชื่อบ่ได้ มีฮอดต้นอัน ก้ามปู <laughs> ต้นก้ามปูหรือว่าต้นสำสา ครับเพิ่นปลูกเอาใบมันไว้แต่เฮ็ดปุ๋ยเนาะ แนวอยู่แนวกินเพิ่นมีหลายครับปลูกไว้ครบเลยบ่หาแต่ไปตลาดก็ยังได้มีแนวกินครับกล้วยหมู่นี้ก็มีกล้วย ปลูกกล้วยปลูกหยังไว้ โอ้ เกษตรผสมผสานนี่ สุดยอดครับ นี่ก็เป็นบ้านสวนของเพิ่นหลังแรก หลังน้อย เพิ่นมักสะสมของเก่า ของเก่าซุมนี่ก็ใช้ได้แน่ใช้บ่ได้แน่ครับเอามาประดับประดาเฮียน สวยงามไปอีกแบบนะครับ แต่ก็สรรหามาแต่ใส่หลายครับคุณนี่ นี่ครับ มีฮอดทะเบียนรถปะนี่ก็สิแม่นหมู่น้ำท่วมแล้วมันเหี่ยเนาะ <laughs> ไปเก็บมาบ่มีเจ้าของ ของโบราณเฮา บักเลียนเตก็มีแหละพุ่นน่ะบักเลียนเต ใส่บ่ได้แล้วครับนี่ ใส่บ่ได้แล้ว โอ้ยโทรศัพท์โบราณโทรศัพท์เก่าพุ่นเดี๋ยวผมสิพาย่างขึ้นไปมึง โอ้มาถ่ายหนังได้เลยดินี่ ถ่ายหนังคือจังหนังแม่นาคไหมเนาะ บรรยากาศผมว่ามัน โอ้ยมันยุคพุ่นเด้ ยุค80ยุค70เหมือนได้ครับ โทรศัพท์เก่า โทรศัพท์เก่าครับเลิกใส่ไปแล้วนะระบบพันนะครับซุมื้อนี้เป็นระบบดิจิตอลมาแล้ว อันนี้ก็สิเป็นเครื่องเสียงครับสมัยตะกี้นี่โอ้ยมันสุดยอดเลยครับนี่เครื่องเสียงมื้อนี้ เป็นเครื่องเสียงเทปคาสเซ็ต วิทยุ FM สเตอริโอมัลติเพล็กซ์พุ่นเด้ โอ้ย ย้อนไปพุ่นละยุค90ยุค80นะครับ โปสเตอร์หนังนี่เลี้ยงนี่ผู้ใดเคยเบิ่ง ผมก็บ่เคยเห็นเลยนี่ หนุ่มกองยาวสาวลำซิ่ง สมัยใดเนาะนี่ มนต์เพลงรักก้องโลกนะ บาดโท ไปเป๊ปซี่ครับเป๊ปซี่สมัยเก่าตัวเก่า โทรทัศน์หน่อยโทรทัศน์ขาวดำครับเครื่องเสียงรุ่นเก่า นี่ครับเห็นไว้ประดับประดาเฮียนซ่าน บ้านสวน ตะเกียงครับ เจ้าพายุแต่ว่าอันนี้ดัดแปลงแล้วเด้ ดัดแปลงใส่หลอด LED ครับ โบราณผสมผสาน นี่ครับเครื่องเสียงสเตอริโอมัลติเพล็กซ์ครับเครื่องเสียงวิทยุเทปคาสเซ็ต อันนี้แม่นหยังครับผู้ใดหูจักนี่ผู้ใดหูจัก อันเนี้ยปั้นนั่นเขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไหมแหม เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม คุณน่ะเครื่องเสียงแล้วหลายหลาย นั่นน่ะเจ้าไปสรรหามาใส่เนี่ยนี่โทรศัพท์ลองโทรไปกันก็ได้เนี่ย นี่ครับกดจังซี่นะครับแล้วก็มีหูอยู่นี่ยก ผู้ใดเกิดทันครับนี่รุ่นนี้หยอดเหรียญดิ หยอดเหรียญหยอดเหรียญ โอ้ยตักอันกระทะขนมครกก็มี ดูบรรยากาศนะครับ เพิ่นตั้งชื่อว่าหม่องเศร้าเมย นะครับเป็นหม่องเศร้าเมย ตะเกียงเจ้าพายุอันเก่ากะคันบ่ซ่อมก็เอามาประดับจังซี่แหละครับถ้าซ่อมใส่ก็ใส่ได้อยู่เด้ ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะเดี๋ยวลงไปทางล่างก่อน หัวลากจนว่าตากล้องนำบ่ทันไหม ไปเมืองโสมหน้าหัวลากกันเด้อ ปาด บ่ธรรมดาเด้อครับมื้อนี้ครับ เป็นจังไดครับคือแข็งเลยครับมื้อนี้ แน่นอนอีหลีว่ะ คุณบ่ปากบ่ตี <laughs> บ่มีความเว้า